สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับวันนี้ก็มาแนะนำอุปกรณ์ตัวนี้กันนะครับตัวนี้เป็น rig นะครับสำหรับใช้จับถ่ายวิดีโอนะครับ สำหรับใช้มือถือถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวนี้ก็มาจากแบรนด์ Ulanzi นะครับชื่อรุ่นคือ Metal Cage นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปของทาง Ulanzi เขาเลยนะครับคือมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทเลยนะ ก็ฟังดูเหมือนแพงนะครับแต่ว่าพอเห็นอุปกรณ์ในกล่องแล้วก็ต้องยอมรับนะว่ามันไม่แพงหรอกนะครับอุปกรณ์ให้มาเยอะมากนะครับแล้วก็คุณภาพค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับก่อนที่เราจะมาดูตัวอุปกรณ์เดี๋ยวเรามาดูกล่องก่อนกล่องจะมีขนาดประมาณนี้นะครับไม่ใหญ่มากแต่มีน้ำหนักมากเลยทีเดียวนะครับทุกชิ้นในนี้เป็นโลหะหมดเลยนะครับแข็งแรงมากทีเดียวรองรับการใช้งานแบบมืออาชีพแน่นอนนะครับหน้ากล่องมาแบบนี้ก็จะเห็นรูปตัว bracket ตัวนี้นะเป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับ ซี เอ็น ซี นะ ชื่อยี่ห้ออยู่ตรงนี้นะครับเขียนว่า Metal Case for Mobile Phone นะครับวันนี้ก็ไม่มีรหัสนะเขาใช้ชื่อรุ่นไปเลยนะครับเป็น Metal Case นะครับด้านล่างก็เป็นแบบนี้ นะครับด้านบนก็จะมีรายละเอียดของทางบริษัทเขาอะไรต่างๆนะก็จะพิมพ์อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับด้านหลังก็จะมีวิธีการติดตั้งนะครับเขาไม่มีคู่มือมาให้ในกล่องนะครับคู่มือเนี่ยวิธีการติดตั้งเขาพิมพ์มาด้านหลังกล่องแบบนี้เลยนะครับท่านใดงงก็ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับประมาณนี้ตัว Metal Case นะครับจาก Ulanzi ทีนี้หลังจากที่เราแกะกล่องออกมาเดี๋ยวผมดึงมาให้ดูนี่มันจะมาอย่างนี้ปั๊บ อย่างนี้เลยนะครับซึ่ง เห็นไหมฮะอุปกรณ์เพียบนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยดูดีทุกชิ้นนะครับเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูทีละอันก่อนเลยนะครับเพราะเข้าใจว่าถ้าท่านที่จะซื้ออุปกรณ์ระดับราคาเนี้ยน่าจะใส่ใจรายละเอียดมันพอสมควรเดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเรามาดูตัวเคสมันก่อนนะครับตัวเคสเนี่ยเป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับ ซี เอ็น ซี ทำมางานดีมากเลยทีเดียวนะครับมีเกลียวหนึ่งส่วนสี่นิ้วเพียบนะครับสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆซึ่งระดับมืออาชีพเนี่ยบอกไม่ได้ว่าเขาจะติดอะไรบ้างบางคนติดไมค์ติดนู่นติดนี่นะครับก็มีเกลียวหนึ่งส่วนสี่นิ้วมาให้ทั้งบนล่างนะครับอย่างละสามช่องนะแล้วก็ด้านบนมีโคชูมาให้อีกสองตำแหน่งด้านล่างก็มีอีกสองตำแหน่งแบบนี้นะครับด้านข้างมีอีกสามรู ด้านนี้มีอีกสามรูคือติดได้เพียบนะครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวมันต้องใช้ติดตัวด้ามจับนะ โอเคประมาณนี้ตัวเคสนะครับเขาเขียนว่าเป็น Universal Smartphone Video Rig นะครับเป็นอลูมิเนียมทำสีอโนไดซ์สีเทาๆมานะครับ ซี เอ็น ซี มาทั้งตัวนะตรงนี้มีแบรนด์อยู่ Ulanzi นะครับด้านหลังพอมองจากด้านนี้ก็เป็นแบบนี้เห็นไหมครับวัสดุเนี่ยคือแบบดีมากอ่ะโคตรดีเลยนะครับคือทำมาสวยเลยอ่ะ นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะมีการเชฟตรงนู้นตรงนี้อะไรต่างๆนะแล้วก็ทุกตำแหน่งสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หมดนะ ตัวจับโทรศัพท์ตัวนี้จับได้แค่แนวนอนแนวเดียวนะครับวัสดุเป็นอลูมิเนียมเช่นกันมียางรองรองกันเครื่องเป็นรอยอะไรเงี้ยทุกตำแหน่งนะครับแล้วก็สปริงที่ใช้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ แกนด้านในเป็นสแตนเลสแล้วก็มีสปริงรั้งไว้นะครับดึงขึ้นดึงลงเนี่ยรู้เลยว่ามันแพงนะครับคือมันค่อนข้าง smooth นะมันไม่เหมือนรุ่นถูกๆนะมันไม่เหมือนรุ่นยูริกไลท์นะครับตัวนี้คือวัสดุมันดีกว่าเยอะ นะครับแบบนี้เพียงแต่ว่ามันติดได้แค่แนวนอนแนวเดียวนะคือเหมาะกับการถ่ายวิดีโอแนวนอนจริงจังเลย นะครับติดแบบนี้ถ้าถ่ายแนวตั้งอาจจะมาติดตรงนี้ได้มั้งเออก็ได้นะโอเค ว่าว่ากันไปแต่ตัวนี้มันหมุนไม่ได้นะครับก็คือเราต้องเลือกตำแหน่งการติดตั้งเลย นะครับแต่ว่าเวลาจับโทรศัพท์เข้าไปก็ใส่แค่แนวนอนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมอันนี้ขอละเอียดนิดนึงนะจะให้ดูวัสดุเป็นหลักนะครับเพราะว่างานมันดีจริงนะครับของ สามพัน นะ ก็ต้องเน้นนิดนึงนี่แบบนี้นะครับตัวเคสอ่าขอออกไปก่อนทีนี้ก็มาดูด้ามจับด้ามจับเนี่ยมีสองอัน แบบนี้นะครับ อ่าให้ดูทีละอันนะครับเออให้ดูอันเดียวแต่มันเหมือนกันสองอันนะฮะ แบบนี้ อ่ามาดูทีละส่วนกันตัวส่วนด้ามจับเนี่ย ก็เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี น้ำหนักมีเลยทีเดียวนะครับทำให้เวลาถือเนี่ยนิ่งแน่นอนเวลาวางเวลาอะไรนะครับด้านบนตัวด้ามจับนะครับอันนี้คือด้านบนนะซ็อกเก็ตด้านบนก็จะมี cold shoe อยู่หนึ่งช่องนะครับเขาจะเป็นลูกศรรูปไปมาสำหรับ เสียบ cold shoe เข้ามาในกรณีที่เราจะติดตั้งไฟหรืออะไรเพิ่มเดี๋ยวผมหยิบไฟมาติดให้ดูอันหนึ่งได้ไม่งง อ่าในกรณีที่เรามีไฟเสริมอะไรเงี้ยเราสามารถมาเสียบอย่างนี้ได้เลย อย่างนี้นะครับด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้คือการติดตั้งตัวนี้มันจะมีความอิสระมากนะครับเราจะหันด้านไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับเผื่อมีไฟมีไมค์มีอะไรเงี้ยมาติดตั้งได้เป็น อ่าแบบ cold shoe นะครับด้านบนก็ยังมีเกลียวหนึ่งส่วนสี่นิ้วอีกสองรูเอาไว้ติดอะไรกันแล้วแต่เรานะครับ ตัวด้ามจับเนี่ยเป็นอลูมิเนียมหมดเลยแต่ว่าในส่วนที่สัมผัสกับมือเรานะครับมันจะเป็นยางนะครับ หุ้มไว้เลยแล้วก็ยางเนี่ยมีความหนานุ่มทีเดียวคือไม่ใช่แค่เอามาแปะนะมันเป็นยางเนี่ยทั้งก้อนเนี่ยสีดำที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นยางทั้งก้อนเลยนะครับเนี่ยผมเอานิ้วจิ้มลงไปคือมันนิ่มๆทั้งก้อนเลยนะก็ต้องบอกว่ามันให้ feeling ที่ดีแหละเวลาจับถือนะครับเพราะว่าพอมันเป็นยางหนึ่งเลยนะครับเวลาจับเนี่ยมันไม่เย็นเย็นมือนะครับมันไม่เหมือนเราจับบนแบบวัสดุโลหะแบบอลูมิเนียมมันจะเย็นนะครับอันนี้ก็ ทำให้แบบความรู้สึกของการจับถือเนี่ยรู้สึกดีขึ้นเพราะว่ามันเป็นยางๆนิ่มๆนั่นเองนะครับแล้วก็ช่องตรงนี้ต่างๆนะครับก็สล็อตมาแบบนี้เอาไว้ติดตั้งตัวขาเพื่อจะไปยึดกับตัว bracket นะครับแล้วก็ที่เก๋มากคือตรงนี้ ด้านล่างเขาจะมีหกเหลี่ยมให้มาเลยนะครับซึ่งตัวหกเหลี่ยมตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับไขตัวขายึดตัวนี้นะครับเข้าไปกับตัวนี้นะครับซึ่งเขาให้มาเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องกลัวหายเขามีแม่เหล็กแปะมาสองเม็ดนะครับเวลาเราใช้เสร็จเราก็เอาอันนี้เสียบแปะเข้าไปอย่างนี้นะครับหกเหลี่ยมไม่หายละนะฮะสองอันเหมือนกันนะครับสำหรับตัวด้ามจับเดี๋ยววันนี้คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีติดตั้งด้วยเวลาจับถือมันจะอยู่ท่าประมาณนี้ฟับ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 อย่างนี้นะฮะ โอเคทีนี้ก็จะมีอีกสองชิ้นนะฮะ อุปกรณ์ในกล่องนะขอหยิบออกมาก่อนตัวนี้ก็จะเป็นขาเชื่อมนะครับระหว่าง ตัวนี้นะครับ ไปสู่ตัว bracket โดยที่ติดตั้งแล้วเดี๋ยวหน้าตามจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะอย่างนี้นะคือใหญ่เลยแหละนะครับ ก็ตัวขาเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เหมือนกันนะครับทำมาเป็นอโนไดซ์สีดำนะครับแล้วก็ตัว nut ที่ให้มาเนี่ยเจ๋งมากแข็งแรงด้วยนะครับแล้วก็ เป็นเกลียวหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับเพื่อเวลาติดตั้งเนี่ยมันจะไปไขเข้าที่ตัว bracket แบบนี้แหละอย่างนี้นะครับ เวลาติดตั้งเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะอยู่ท่าประมาณอย่างนี้แล้วก็ขาเนี่ยมาติดตรงนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นวัสดุแบบ คุณภาพดีเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับมีหมุดมาสองเม็ดนะครับข้างๆตัวเกลียวเนี่ยเพื่อกันมันหมุนนะครับเวลามันลงไปอยู่ในร่องตรงนี้มันจะอยู่ในรางนี้เห็นไหมครับ เนี่ยรางมันจะมีสล็อตไว้นะทำให้ โน่นนะครับทำให้เวลาตัวนี้มันลงไปเนี่ยมันจะไม่หมุนไปมานะครับคือนิ่งแน่นอนนะครับก็ทุกส่วนเนี่ยคิดมาหมดเลยแล้วก็ตัว nut ที่ใช้หมุนนะ ก็มีสล็อตรูไว้แบบนี้นะครับประเด็นแรกคือลดน้ำหนักนะครับประเด็นที่สองคือถ้าเราต้องการไขให้แน่นนะ เราสามารถใช้หกเหลี่ยมที่เขาให้มาเนี่ย ในการเสียบไปเพื่อช่วยขันได้แบบนี้นะครับเวลาเราไขแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยมือไขมันอาจจะไม่แน่นเพียงพอหรือเปล่าเราก็สามารถเอาตัวนี้นะครับแล้วก็ช่วยไขแบบนี้ได้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ที่เขาใส่มาให้เรา นะครับก็อุปกรณ์หลักๆจะมีเท่านี้นะครับแล้วก็มีตัวนี้มาให้อันหนึ่ง ตัวนี้เป็น bracket เสริมมาให้อีกอันหนึ่งนะครับตัวนี้ถือว่าไอเดียเจ๋งมากเลยสำหรับ การถ่ายที่ใช้ระยะเวลานานๆนะฮะ เวลาเผื่อเราต้องถ่ายอะไรนานๆเนี่ยเราสามารถเอาตัวนี้นะครับนี่เขาจะมีช่องให้เราใส่นะเห็นไหมตรงนี้เขียนว่า slide in นะครับตรงนี้เป็นตัวกดปลดล็อกนะครับวิธีการใส่คือสล็อตลงมาตรงนี้ อย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดตัวนี้นะครับแบบนี้ให้ดูใกล้ๆนะกดนี้แล้วก็ลูดลงไปปุ๊บมันจะล็อกดึงไม่ออกแล้วนะตอนนี้ เนี่ย fitting เขาดีมากนะครับคือผมกดแล้วลูดลงไปเนี่ยเห็นป่ะพอปล่อยพอตัวล็อกมันคลายนะครับมันพอดีนะครับไม่มีขยับกึกกักกึกกักก็ไม่มีนะเนี่ยผมจะเลื่อนให้ดู คืออันเนี้ย เน้นเลยว่า ของ สามสี่ พันบาทนะครับให้ดูงานการผลิตเป็นหลักจะรู้เลยว่าจริงมันทำมาไม่แพงหรอกเพราะคุณภาพในการผลิตมันค่อนข้างดีเนี่ยพอผมใส่ลงไปนะครับพอมันตัวนี้มันทำหน้าที่ล็อกปุ๊บมันไม่มีการกึกกักกึกกักนี่คือแน่นแบบเนี่ยแทบไม่มีเสียงเลยนะครับซึ่งนี้ถือว่าเขาทำ fitting มาดีนะสำหรับตัว ซี เอ็น ซี เขานะครับพอใส่ไปแล้วหน้าตามจะอยู่แบบนี้ตัวเนี้ย เวลาเราใช้งานจริงเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็น bracket สำหรับหนีบแบตสำรองนะก็ในกรณีที่มือถือหลักเราติดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเกิดเราต้องถ่ายเป็นระยะเวลานานๆเรากลัวแบตหมดนะครับเราก็สามารถเอาแบตสำรองที่เรามีเนี่ยมาหนีบไว้แนวนี้ได้ นะครับหนีบไว้ข้างหน้าเนี่ยเพื่อเอาสายแบตสำรองมาเสียบที่มือถือเราเห็นไหมครับว่าตำแหน่งหนีบมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับสมมุติว่าตรงนี้เป็นอันนี้สมมุติเป็นอันนี้เป็นแบตสำรองแล้วกันนะครับมือถืออยู่ตรงนี้อันนี้เราก็สามารถเอาสายมาเสียบโดยที่มันไม่บังกล้องนะเพราะกล้องมันจะอยู่ด้านนี้ประมาณนี้แต่ว่าอ่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์เสริมนะคือถ้าเรา ไม่ได้ใช้งานระยะยาวขนาดนั้นตัวนี้ก็อาจจะไม่ต้องติดก็ได้นะครับหรือในกรณีหนึ่งคือในกรณีที่เราอาจจะต้องถ่ายพร้อมกันสองเครื่องนะครับตรงนี้เราก็สามารถเอามือถือมาหนีบอีกอันได้นะครับแต่อาจจะต้องเครื่องเล็กหน่อยนะเพราะตัว bracket มันยืดได้ไม่เยอะเหมือนข้างล่างลองดูก่อน คิดว่าน่าจะได้นะฮะ ขออนุญาตนะ อ่าได้นะครับนี่ผมเอา สิบสี่ Pro Max ใส่เข้าไปตรงนี้เครื่องก็คือถ้าเราอยากติดมือถือสองเครื่องอีกอันเราอาจจะถ่ายตัวเราเองอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือให้มือถืออีกอันไว้ตรงนี้แต่มันจะหนักมากเลยนะ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Metal Case จาก Ulanzi นะครับรายละเอียดสินค้าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ชิ้นส่วนและก็อุปกรณ์ต่างๆของตัว รุ่นนี้นะครับ Metal Case ทีนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งกันตัวเนี้ย การติดตั้งมันจะมีความยุ่งยากนิดนึงเดี๋ยวผมขอเอาอุปกรณ์ที่ไม่ใช้ออกไปก่อนนะ โอเคการติดตั้งมันจะมีความยุ่งยากกว่ารุ่นปกตินึงคือมันจะไม่เหมือนไอ้แบบนี้นะครับที่หยิบมาแล้วใช้ได้เลยคนละแบบกันนะอันเนี้ยมันจะต้องมีการ set up ก่อนซึ่ง อ่ามันมี default ของมันอยู่นะครับก็คือติดรูกลางให้หมดนั่นแหละแต่ว่าทุกส่วนเนี่ยสามารถปรับตั้งได้หมดนะครับแล้วแต่เราเลยเพราะว่าอ่าเขาจะไม่ได้ fix วิธีการใช้งานแบบแบบตำแหน่งมานะครับคือแล้วแต่ว่าเราจะติดตั้งมันยังไงนะครับบางท่านอาจจะชอบถือแบบนี้บางท่านถือต่ำหน่อยบางท่านถืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตัวนี้ข้อดีคือมันสามารถปรับตั้งละเอียดได้หมดเลย นะครับเรามาดูวิธีการติดตั้งกัน นะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะครับให้เราเอาตัวนี้ติดเข้าไปที่ตัวนี้ก่อนโดยที่ตัวนี้มันใช้น็อตหกเหลี่ยมอยู่สองเมตรแบบนี้นะครับเรามือหมุนออกมาก่อนก็ได้หลังจากที่เราแกะออกมานะฮะแบบนี้นะผมจะคลายมันออกมาก่อนนะครับสองเมตรนะ เนี่ยจะเสียเวลานิดนึงนะแต่ว่าก็อยากให้มันละเอียดไปเลยนะครับจะได้เกี่ยวหน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับวิธีการติดตั้งคือหันด้านเนี้ย เข้าหาเราแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวด้านนี้คือด้านที่เราจะต้องถือแล้วก็กล้องจะหันไปด้านฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็เอาด้ามขึ้นมานะครับจะด้านไหนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าตามในแบบก็คือให้โคชูอยู่ด้านมือเราแบบนี้นะครับ ผมก็จะเอาอันนี้วางเข้าไปแบบนี้นะครับในร่องนะแต่จริงๆมันใส่ได้ทั้งสองด้านเห็นไหมฮะว่าด้านไหนก็ได้แบบนี้นะครับแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับผมจะเอาแผ่นเหล็กนี้วางลงไปนะครับเล็งรูให้ตรงนะใช้หกเหลี่ยมช่วยก็ได้นะครับ แบบนี้นะแล้วก็เอาหกเหลี่ยมไขน็อต ผ่านรูนี้ไว้นะครับตัวแหวนเนี่ยมันก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากหรอกแต่ว่าประมาณนี้นะครับผมจะไขไว้อย่างนี้ก่อน อ่าทำเหมือนกันสองด้านเลยนะครับ คร่าวๆก่อนนะยังไม่ต้องไขแน่นนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องมาปรับตำแหน่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอีกทีนะฮะอย่างนี้นะ โอเคพอหลังจากได้เราได้ด้านหนึ่งแล้วเราก็มาทำอีกด้านหนึ่ง แบบนี้นะครับ น็อตที่เขาให้มาก็เป็นสแตนเลสนะครับดูแข็งแรงดีนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้โหลดอะไรเยอะมากนะฮะรับน้ำหนักน้อย ก็ใส่เข้าไปด้านนี้นะครับก็ถ้าตามแบบในรูปกล่องเขานะเขาให้หันด้านเนี้ยไว้ที่อุ้งมืออันนี้คือในส่วนของด้ามจับที่ผมจะใช้เป็นของด้านมือขวานะแล้วก็ทำแบบเดียวกันเลยนะฮะใส่แหวนนี้ลงไป เอาหกเหลี่ยมใส่ที่เอาตัวน็อตอะใส่ที่ด้ามก่อนก็ได้นะครับมันจะทำให้เราสอดลงไปง่ายแบบนี้นะ แล้วก็ร้อยผ่านรูนะครับแล้วก็ไขเข้าไปในเกลียวมัน แบบนี้ พอเราได้เม็ดแรกอีกเม็ดมันจะง่ายแหละเพราะว่ามันมันก็อาจจะอยู่ในเสร็จแล้วนะครับแบบนี้ได้ตามตำแหน่งมันนะฮะหลังจากนั้นวิธีติดตั้งนะก็ตรงนี้ด้านข้างมีสามรูในกรณีที่เราจะถ่ายวิดีโอแนวนอนนะครับเราก็เอาด้ามนี้ติดเข้าไปตรงนี้นะครับสูงต่ำเราเลือกได้นะครับมันติดได้ทั้งสามตำแหน่งเลยเห็นไหม ว่าตรงนี้มันมีรูน็อตอยู่สามรูนะครับเราสามารถติดตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้แต่ถ้า default อ่ะเราก็ติดไว้กลางๆก่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าถนัดไม่ถนัดเราจะไปแก้ตำแหน่งค่อยว่ากันอีกทีนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปได้เลยตรงนี้ก็เป็นเกลียวแบบนี้เดี๋ยวผมขอจับมัน อ่ะแค่นี้เองนะครับก็ไขเข้าไปมันก็จะแน่นละเนี่ยตอนนี้ได้ละนะครับ อย่างนี้นะแต่ด้ามยังไม่แน่นยังไม่ได้ล็อกนะ แล้วก็เหมือนกันอีกด้านหนึ่ง อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เคสที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่จับแข็งแรงแน่นหนาทีเดียวทีนี้จะเห็นว่าตรงนี้ผมยังตั้งไว้หลวมๆมันเลื่อนได้อีกนะครับสำหรับตำแหน่งการจับเนี่ยผมอยากให้มันอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ผมถึงบอกว่าตัวนี้มัน custom ได้หมดเลยคือตำแหน่งในการติดตั้งนะครับเราสามารถให้ด้ามสูงด้ามต่ำอันนี้แล้วแต่เราถนัดเลยผมอาจจะถนัดถนัดอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้นะครับผมก็อาจจะรูดไว้สุดแล้วผมก็ค่อยไขล็อกที่น็อตคู่นี้ อย่างนี้นะครับ อ่าเช่นเดียวกันด้านนี้ ผมก็ใส่เข้าไป อ่าเลื่อนมาสุดแล้วก็ไขให้แน่น หลังจากที่ล็อกเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็เอาหกเหลี่ยมเก็บนะครับที่ด้ามมันเนี่ยชอบตรงนี้มากเลยโป๊ะเข้าไปไม่หายด้วย นี่เสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ตัว Metal Case นะครับสำหรับเอาไปถ่ายวิดีโอของผมแล้วนะครับประมาณนี้ สำหรับการติดตั้งนะถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ไม่แน่นก็ทำเหมือนที่ผมบอกนะเอาหกเหลี่ยมอันเนี้ยข้างไหนก็ได้เขาให้มาสองอันเลย นะครับไขช่วยเข้าไปเพื่อไล่ให้มันแน่นขึ้นแบบนี้ ปุ๊บมันก็จะแน่นนะฮะ แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับสำหรับที่จับถ่ายวิดีโอของผมนะทีนี้ถ้า ผมต้องการติดตั้งไฟเพิ่มนี่ผมก็มาเสียบเข้าไปตรงนี้ได้ นี่เห็นไหมมีไฟแล้วถ้าเรามีไมโครโฟนก็ติดตรงนี้ได้อีกหรือไม่อยากติดตรงนี้ก็มาติดที่อื่นได้อีกคือติดได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ อันนี้คือ หลังจากที่ติดตั้งพร้อมใช้ถ้าจำเป็นต้องใช้แบตสำรองก็เอาตัวนี้มาใส่ นี่ประกอบร่างครบชุดนะครับอันนี้ก็สามารถเอาแบตสำรองติดข้างหน้าได้เอามือถือติดข้างหลังได้นะครับอันนี้ก็ว่านไปแต่ผมว่ามันจะหนักนะแต่เขาเขาให้มาแหละทีนี้วิธีการใส่มือถือนะครับก็เหมือนเดิมนะ อันนี้คือผมใช้ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับซึ่งพอมันไม่ใช่โทรศัพท์ที่เครื่องใหญ่ที่สุดในตลาดหรอกแต่ว่าเคสมันมีความกว้างมากแล้วล่ะนะครับคือถ้ารุ่นนี้ใส่ได้ส่วนใหญ่โทรศัพท์รุ่นอื่นก็จะใส่ได้เกือบหมดแล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้มันด้านกว้างของตัวนี้มันเยอะ นะครับก็เวลาใส่ก็ดันเข้าไปแบบนี้ตรงๆโบ๊ะแค่นี้เองเสร็จแล้ว นี่ผมก็จะได้ตัวช่วยจับในการถ่ายวิดีโอมาแล้วอย่างนี้ นี่เห็นไหมครับก็ถือถ่ายได้นิ่งนะครับคือรู้สึกเลยว่ามันก็ มันหนักแหละเอาจริงๆนะแต่ว่ามันรู้สึกมั่นคงเลยทีเดียวนะครับคือทุกชิ้นมันไม่มีการกรอบแกรบกรอบแกรบนะครับมันจะเป็นแบบทรงแบบว่าแบบมืออาชีพไม่พังแน่นะครับคือแข็งแรงเลยแหละนะฮะคือแบบจับแล้วรู้สึกได้เลยว่าอ่าทุกอย่างเนี่ยมันดูแข็งแรงไปหมดเลยนะครับคือมันจะแน่นๆนะฮะ ก็สำหรับท่านที่ต้องใช้อุปกรณ์แนวๆนี้นะครับแบบต้องการความแข็งแรงใช้งานบ่อยใช้งานเป็นอาชีพนะตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่แนะนำนะคือแข็งแรงมากแน่นอนนะครับแล้วก็ ข้อดีอีกอย่างของมันก็คือมันสามารถปรับตั้งตำแหน่งอะไรต่างๆรวมถึงการใส่อุปกรณ์เสริมอะไรเนี่ยซึ่งได้หมดทุกตำแหน่งเลยนะครับถือว่าเยอะทีเดียวนะครับคือมีรูมาแทบทุกตำแหน่งเลย ทีนี้ถามว่า แล้วถ้าผมจะเอาไปถ่ายวิดีโอ TikTok ล่ะโดยใช้เคสตัวนี้ทำได้ไหมทำได้นะครับผมแค่ถอดด้ามมันออกมาแบบนี้อย่างนี้นะ สมมุติว่าจะไปถ่ายวิดีโอ TikTok หรือ YouTube Short หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นวิดีโอเฟรมแนวตั้งนะครับในรุ่น Reno อ่ะมันทำไม่ได้นะฮะก็ทำได้มั้งจำไม่ได้นะผมจำไม่ได้แล้วจริงๆขอโทษทีแต่ว่าตอนนี้โมเดลใหม่อย่าง Ulike Lite หรือ Ulike ตัวตัวนี้นะครับมันจะทำได้นะก็คือ ถ้าเกิดว่าเราจะไปถ่ายวิดีโอแนวตั้งนะครับให้เราถอดด้ามออก แล้วผมก็มาติดตรงนี้แทนนี้ เหมือนกันนะครับด้านข้างก็จะมีอีกสามรูเช่นกันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามสะดวกใจ นะครับ นี่แล้วก็ไขเข้าไปแบบเดียวกันนั่นแหละ อ่าอย่างนี้ โบ๊ะเข้าไปอ่าไขไว้หลวมๆแล้วกันนะนี่เสร็จแล้วผมก็สามารถเอาตัวเนี้ย ไปถ่าย อ่าวิดีโอแนวตั้งได้แล้วนะครับตามที่เราต้องการเลยอย่างนี้นะครับก็สามารถไปถ่ายวิดีโอแนวตั้งได้แล้ว นะครับซึ่ง วิดีโอสมัยใหม่เดี๋ยวนี้นะครับเขาเน้น format แนวตั้งกันเยอะนะครับเพราะว่ามันน่าจะเหมาะกับแพลตฟอร์มของจอมือถือมากกว่านะครับหลายๆที่ก็เลยถ่ายวิดีโอเป็นแนวตั้งหมดแล้วซึ่งตัวนี้ มันก็รองรับรูปแบบการถ่ายวิดีโอแนวตั้งด้วยนะครับใช้งานได้ง่ายดีทีเดียว นะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Metal Case จาก Ulanzi นะครับก็ อย่างนี้ดีกว่าตัวนี้นะครับเราไม่อวยมั่วซั่วนะ ราคามันค่อนข้างสูงเพราะว่า ตัวนี้มันเป็นรุ่นท็อปของทาง Ulanzi แล้วแหละถ้าถามว่ามันถูกไหมมันไม่ถูกอยู่แล้วนะครับราคาจำหน่ายน่าจะอยู่ประมาณ สามพัน หรือ สามพัน นิดหน่อยเลยนะฮะ คือถ้าเทียบกับคุณภาพวัสดุ ที่เขาผลิตมานะครับ ต้องบอกว่ามันไม่แพงหรอก แต่ว่าหลาย ๆ ท่านที่ซื้อไปใช้ถ่ายเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ เพราะราคามันค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าถ้าซื้อไปใช้ทำงานนะครับ ผมเน้นเลยว่าถ้าซื้อไปใช้ทำงานนะ หาเงินนะครับ ได้เปรียบแน่นอนตัวนี้นะครับหนึ่งคือมันสามารถปรับตั้งตำแหน่งต่างๆเนี่ยได้อิสระมาก ซึ่งมันจะมันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ คือไอไออุปกรณ์ที่มันไม่บังคับเราใช้อะนะครับ มันจะมีความยืดหยุ่นในการทำงานมากขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้ทำงานเนี่ยบางตำแหน่งเราอาจจะต้องถือต่ำบางตำแหน่งเราจะถือสูง เพราะว่า สถานการณ์ในการถ่ายทำจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีหลายสถานการณ์นะครับ บางทีเราต้องทิ้วกล้องไปมาหรือว่าถือเป็นเวลานานมันจะมีท่าบางท่าที่เราถือแล้วเมื่อยบางท่าเราถือแล้วไม่เมื่อยซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในปัจจัยสำหรับการใช้งานนะ ถ้าถ่ายเล่นเนี่ยไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ ไปซื้อรุ่นถูกๆ ไม่กี่ร้อยบาทก็พอนะครับ แต่ถ้าใช้ทำงานหรือว่าชอบอุปกรณ์ที่แบบเป็นตัวท็อปนะ ตัวนี้ถือว่าซื้อได้เลยนะครับ ราคาสูงแต่ไม่ไม่ใช่ราคาแพงเอออย่างนี้ดีกว่านะครับ ราคาอยู่ในเกณฑ์สูงแต่ไม่ใช่ของราคาแพงนะครับ เพราะว่าคุณภาพวัสดุกับ คุณภาพในการผลิตเลยของเขาเนี่ยทำมาได้คุ้มราคาเลยแหละนะครับ ผมว่าถ้าเป็นยี่ห้อแบบพวกดีๆ สมัยก่อนอันนี้คงประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน นะผมว่านะไอ้พวกอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทาง Ulanzi เองเขาก็สามารถผลิตอุปกรณ์ระดับสูงนะครับ ให้ราคามันถูกลงมาได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับกลุ่มผู้ใช้แบบ prosumer แล้วกันนะครับ คือ กึ่งกึ่งทำงานแล้วล่ะ หรือว่าใช้ทำงานเลยก็ไม่ผิดกติกาอะไรแต่อย่างใดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Metal Case จาก Ulanzi นะละเอียดนิดนึงนะคลิปนี้เพราะว่าอยากให้ดูเลยว่าชิ้นงานมันดีกว่ารุ่นอื่นยังไงนะครับ ก็เสียเวลานิดนึงนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ลองค่อยๆดูไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยรวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ ในส่วนของช่องทางออนไลน์ก็จะมี Shopee นะครับ ก็จะมีทีมงานนะครับ คอยลงสินค้าเรื่อยๆนะครับ ก็ลองแวะเข้าไปดูกันได้ลิงก์ผมทิ้งไว้ใน description นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามได้ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ